ทานได้เลยจ้ายั่วๆจ้าน้ำคลุกคลิกนะคะทุกคน แกงหน่อไม้จ้าแกงเปิดน้ำคลุกคลิกจะใส่ชะอม ใส่เห็ดนะคะทุกคนจ้ามาจ้าแซ่บๆใส่บวบอ่อนจ้า สวัสดีค่ะ พบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้มาทาน แกงหน่อไม้แกงเปิดจ้าทุกคนจ้าแซ่บๆเหมือนกันเลยจ้าทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆจ้าทุกคนจ้าวันนี้ได้แกงเปิดนะคะทุกคนแกงเปิดใส่ใส่เห็ดใส่ ใส่บวบอ่อนนะคะทุกคนใส่บวบอ่อนใส่ ใส่ใบแมงลักใส่ชะอมนะคะทุกคนจ้าใส่น้ำปลาร้านัวๆจ้า แซ่บๆน้องกันวันนี้มีมี มีแอปเปิ้ลนะคะทุกคนแล้วก็มีต้นหอมจ้าต้นหอมมาแก้มกับแกงหน่อไม้จะวันนี้ได้ผักแค่นี้นะคะทุกคนก็มีข้าวเหนียวหนึ่งกระติบจ้าขาดไม่ได้เลยหนึ่งกระติบน้อยๆจ้าทุกคนจ้านี่ หนึ่งเองกินเองนะคะทุกคนกระติบน้อยๆแล้วก็มี มีดอกอัญชันจ้าทุกคนจ้าก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อต่อต่อไปจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า มาจ้าได้ยังกินกันจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆกันวันนี้ขออนุญาต สดกันด้วยจ้า วันนี้ทำน้ำคลุกคลิกนะคะทุกคน อืม อือทุกคน มันเสร็จใหม่ๆร้อนๆแซ่บมาก อือหือ บอกเลย เปิดข้าวเหนียวออก ก็ลุยกันเลยจ้ะ จ้ำเบ๊ะ เบ๊ะเบ๊ะ น้ำแกง น้ำแกงเปิด แซ่บจ้ะพี่น้อง น้ำแกงเปิดน้ำปลาร้านัวๆมันสุดยอดใส่บวบอ่อนๆ ทุกคน อร่อยเลยบ้าง คน พูนจานกันเลย ลูกโดดพี่น้อง ใส่เห็ดด้วยเห็ดพี่น้องมาเลย มามัมกัน วันนี้ข้าวเหนียวติดมือ ของจริงเขาเรียกข้าวเหนียวเนาะ <laughs> ข้าวเหนียวติดมือแซ่บๆต้นหอม อืม เวอร์วัง อือหือ อร่อยมาก ดู หน่อไม้ หน่อไม้ชิ้นด้วยตัว อืม ลูกโดดไปน้อง ชะอม จับหลาย ใส่บวบอ่อนๆเข้ากันเข้ากัน แซ่บ แกงใหม่ๆเสร็จเสร็จใหม่ๆร้อนๆ เข้ากันมากกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวก็นึ่งเองนะคะทุกคน แซ่บๆตามจริงซื้อก็ได้นะคะแต่ว่าชอบเนาะก็ทำเอง ทำเองกินเอง อีสาน อาหารอีสานบ้านเฮา อืม รส ชม ขอลุย ดูหน่อไม้ชิ้นโตๆ ฟินมากทุกคน อืม ข้าวเหนียวติดมือวันนี้ ทุกคน ดอกอัญชัน กินได้ ประดับความงามได้ที่หูจ้ะ อืม อร่อยนะคะทุกคน ดอกอัญชันสดๆ เพราะว่าไม่รู้เนาะ อันนี้จะเอา อะไรนะเกสรมันออก ดอกหวานๆเนาะ อร่อย แกงหน่อไม้ร้อนอากาศร้อน โอ้ยพี่น้อง ลูกโดดก็มา เจอลูกโดด วันนี้แกงน้ำคลุกคลิก ใส่บวบใส่เห็ด รสมากทุกคน กินเจกินไปกินมาเจอลูกโดดหลายลูกนะคะทุกคน ลูกโดด ลูกโดดก็สีเดียวกันกับหน่อไม้เลยทุกคน สีเดียวกัน สีเดียวกันกับหน่อไม้เลยลูกโดด แซ่บมาก หมดจานเลย น้องแมว แซ่บ แซ่บอีหลีจ้า คุณ คำสุดท้ายท้ายสุด อืม ข้าวเหนียวจิ้มน้ำ แกงเปิด อืม เยี่ยม ขอโทษขออภัยเด้อทานไม่สุภาพเนาะ กินไปร้อนอากาศร้อนแล้วก็แกงก็เผ็ดเนาะหน่อไม้ก็เผ็ดร้อนอยู่แล้วนะคะทุกคน ดอกไม้ร่วง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้าเดี๋ยวทานหน้าผลไม้ต่อนะคะทุกคน วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะทานไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจ้าพูดผิดขอโทษขออภัยจ้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย